โอเคครับ ก็มาต่อกับช่วงอัปเกรดระดับต่อนะครับ จากคราวที่แล้วเป็น Ashley Cole นะครับ ไม่สามารถอัปเกรดขึ้น 3 ได้นะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนตัวมาเป็นแดน สันติกาซอล่าครับ วันนี้ถ้าขึ้น 3 ได้ ก็ part ต่อไปก็จะขึ้น 4 นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับว่าขึ้น 3 มันก็ไอ้เหี้ยครั้งก่อนแม่งก็แตก เอาชนกี่ทีดี เอา4บวก3อันนี้เป็น7ทีอ่ะ7ที 3 4 5 6 7แล้วกดเลยมาติดไหมกาซอล่า ติดแพท part หน้าอัพขึ้น4โอ้โห กี่ part กี่ part มันก็ไม่ขึ้นให้กูเลย มาครับก็เป็น2ตอนแล้วนะครับ ตอนแรกก็เป็นการอัปเกรดขึ้น3 Ashley Cole ครับอันนี้เป็นอัปเกรด ขึ้น3เหมือนกัน สันติกาซอล่าก็ไม่ไปไม่รอดครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ